การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับการผลิตเมล็ดพันธุ์ หรือตามมกส สี่สี่ศูนย์หก สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งกรมการข้าวเองก็มีการนำการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับเมล็ดพันธุ์ มาใช้เพื่อให้การรับรองกับกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะเป็นตัวช่วยสร้างความน่าเชื่อถือความมั่นใจในการผลิตเมล็ดพันธุ์ให้ได้คุณภาพและมีมาตรฐานตามที่พรบพันธุ์พืชกำหนด โดยการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับเมล็ดพันธุ์จะมีตามมกสเนี่ยค่ะ กำหนดอยู่ แปด ข้อกำหนดนะคะ ข้อกำหนดที่หนึ่งในเรื่องของน้ำ สำหรับน้ำในการผลิตเมล็ดพันธุ์ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ คือปริมาณน้ำต้องมีเพียงพอสำหรับการผลิตเมล็ดพันธุ์ โดยน้ำระบายเข้าออกมีเพียงพอกับช่วงการเจริญเติบโตของข้าวนะคะ ข้อกำหนดที่สองในเรื่องของพื้นที่ปลูก สำหรับพื้นที่ปลูกการผลิตเมล็ดพันธุ์นะคะ พื้นที่ต้องสม่ำเสมอ มี การระบายน้ำออก คือสามารถควบคุมการเอาน้ำเข้าน้ำออกได้นะคะ และก็แหล่งน้ำที่นำมาใช้ต้องเป็นแหล่งน้ำที่ไม่ผ่านคอกปศุสัตว์หรือผ่านโรงงาน โดยแหล่งน้ำที่ใช้ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมค่ะ ข้อกำหนดที่สามในเรื่องของวัตถุอันตรายทางการเกษตรนะคะ สำหรับการผลิตเม็ดพันธุ์เราสามารถให้ใช้สารเคมีได้นะคะ แต่ว่าต้องใช้ให้ถูกต้องตามชนิดตามคำแนะนำทางวิชาการของกรมวิชาการเกษตรนะคะ แล้วก็ ห้ามใช้สารต้องห้ามที่ประกาศโดยกรมวิชาการเกษตร สำหรับสารเคมีนะคะในการใช้ต้องต้องใช้ให้ถูกวิธีด้วยนะคะ แล้วก็มีการสำรวจแปลงนาก่อนที่จะใช้เพื่อให้รู้ว่าเราจำเป็นต้องใช้สารประเภทไหนชนิดไหนนะคะสำหรับ สารวัตถุอันตรายทางการเกษตรค่ะ ข้อกำหนดที่สี่ การจัดการคุณภาพ เมล็ดพันธุ์ก่อนการเก็บเกี่ยว สำหรับการจัดการคุณภาพนะคะ ในเรื่องของแปลงในเรื่องของการกำจัดพันธุ์ปนในแปลง ในเรื่องของการตรวจประเมินแปลง ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ ที่จะต้องเอ่อรู้ประเมินแปลงว่ามีคุณภาพได้มาตรฐานสำหรับแปลงพันธุ์หรือไม่นะคะ ซึ่งในการจัดการเนี่ยจะรวมไปถึงการจัดการในเรื่องการใช้สารเคมีการใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ทุกขบวนการที่ในการดูแลรักษาแปลงนะคะ ต้องได้ตามหลักวิชาการและก็ถูกต้องนะคะ ข้อกำหนดที่ห้า การเก็บเกี่ยวและการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวนะคะ ในการเก็บเกี่ยว เมล็ดพันธุ์ทุกครั้ง กรณีที่ใช้เครื่องเกี่ยวนวดนะคะ ต้องมีการทำความสะอาดเครื่องเกี่ยวนวด ก่อนการเก็บเกี่ยวทุกครั้ง และแปลงพันธุ์ที่ติดกับพันธุ์อื่น ต้องมีการเว้นระยะห่างจากการเก็บเกี่ยวอย่างน้อย หนึ่ง เมตรนะคะ หรือมีแถวคุม อันนี้เป็นเป็นการป้องกันการปนพันธุ์ระหว่างพันธุ์ที่ปลูกกับพันธุ์ข้างเคียงนะคะ และเมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จเราต้องนำไปรีบลดความชื้นทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในการลดความชื้นเราจะใช้วัสดุรองพื้นเพื่อป้องกันการปะปนพันธุ์ด้วย แล้วก็ความหนาในการตากนะคะจะอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนไม่ควรเกิน สิบ เซน และมีการกลับกองทุกๆ สอง ชั่วโมงนะคะ ลดความชื้นจนไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะทำการเก็บข้าวลงเก็บเพื่อนำไปปรับปรุงสภาพต่อไปค่ะ ข้อกำหนดที่ หก การรวบรวม การเก็บรักษาและการขนย้าย สำหรับข้อกำหนดนี้จะ จัดการตรวจในเรื่องของสถานที่เก็บนะคะ โดยสถานที่เก็บเมล็ดพันธุ์จะต้องมีความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นศัตรูข้าวหรือจากสภาพอากาศแวดล้อมภายนอกด้วยนะคะ ต้อง คือต้องปลอดภัยสำหรับเมล็ดพันธุ์ที่จะจัดเก็บนะคะ ออพอจัดเก็บแล้วเราก็ต้องมีการสุ่มตรวจสอบคุณภาพในแต่ละ เดือนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นศูนย์ข้าวชุมชนเองก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการตรวจวิเคราะห์คุณภาพด้วย เพื่อจะทดสอบไม่ว่าจะเป็นความงอก ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ ในแต่ละ เดือนที่เก็บเนี่ยศัตรูแมลงเข้าในโรงเก็บ อันนี้ก็สามารถที่จะตรวจประเมินได้ด้วยค่ะ สำหรับการขนย้ายเมล็ดพันธุ์ต้องคำนึงถึง ผลกระทบต่อคุณภาพเมล็ดพันธุ์ด้วย ไม่ให้มีผลกระทบต่อความงอกและการปะปนพันธุ์ ข้อกำหนดที่ เจ็ด บุคคลและการฝึกอบรมสำหรับการผลิตตามกระบวนการ จี พี Seed ผู้จัดทำแปลงนะคะ ต้องมีองค์ความรู้ในเรื่องการผลิตเม็ดพันธุ์ ฉะนั้นกลุ่มที่ขอการรับรองระบบการผลิตเม็ดพันธุ์ จะต้องมีองค์ความรู้ทุกกระบวนการในการผลิตเม็ดพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำแปลง การดูแลรักษาแปลง การเก็บเกี่ยว รวมไปถึงการจำหน่ายทุกขั้นตอน โดยผู้จัดทำแปลงจะได้รับการฝึกอบรมจากเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญหรือนักวิชาการที่เข้ามาให้การฝึกอบรม ข้อกำหนดที่ แปด การบันทึกและการตามสอบ ในขบวนการผลิตตามระบบ จี พี Seed ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการบันทึก ซึ่งในการบันทึกจะเริ่มตั้งแต่ การบันทึกตามกิจกรรมการเจริญเติบโตของข้าวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกำจัดพันธุ์ปนในเรื่องของการฉีด สารเคมีหรือการใส่ปุ๋ย รวมถึงการเอาข้าวเอาน้ำเข้าน้ำออกจากแปลงนะคะเราจะให้มีการจดบันทึก ทุกขบวนการและก็ จดบันทึกวันออกดอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงวันเก็บเกี่ยวและปริมาณที่ เก็บเกี่ยวได้อันนี้ก็จะอยู่ในบันทึกของเกษตรกรที่ต้องบันทึกตามขบวนการทุกกิจกรรมที่ทำโดยจะมีแบบบันทึกให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการขอการรับรอง GAP Seed ค่ะ